แสงไฟสีแดงฉานจากหน้าต่างสาดเข้ามา สัญญาณเตือนภัยดังโครมคราม โมจิ แมวเปอร์เซียขนฟูที่ปกติวันๆเอาแต่นอนกรนเสียงดัง ลืมตาขึ้นด้วยความตกใจ กลิ่นควันไหม้ฉุนกึกคละคลุ้งไปทั่วบ้าน พ่อกำลังพยายามดับไฟที่ลามมาจากห้องครัว แต่เปลวเพลิงดูเหมือนจะควบคุมไม่ได้ แม่กับน้องซาร่ากรีดร้องด้วยความกลัว ติดอยู่บนชั้นสอง ร่างกายเล็กๆ ของโมจิสั่นสะท้าน แต่สัญชาตญาณบางอย่างปลุกขึ้นมา มันวิ่งไปคาบผ้าชุบน้ำที่พ่อเตรียมไว้ วิ่งปีนบันไดอย่างรวดเร็ว โดยไม่สนใจความร้อนที่แผดเผา โมจิโยนผ้าไปที่ใบหน้าของซาร่า สั่งให้เธอใช้มันปิดปากกลั้นหายใจ จากนั้นมันก็กระโดดไปที่หน้าต่าง ตะกุยกระจกเสียงดังสนั่น พ่อที่เห็นเข้าถึงรีบคว้าถังน้ำมาทุบกระจกแตก โมจิผลักซาร่าออกไปก่อน จากนั้นมันก็กระโดดตามลงมาอย่างกล้าหาญ ไฟไหม้ครั้งนั้นพรากทุกสิ่งไป แต่สิ่งที่โมจิได้มอบให้คือชีวิต จากวันนั้นโมจิไม่ได้เป็นเพียงแมวขนฟูอีกต่อไป มันคือฮีโร่ผู้พิทักษ์ ครอบครัว ชัยชนะ จุ่มพิศหน้าผากขนปุยของมันด้วยความรักและซาบซึ้ง โมจิมองตอบด้วยดวงตาใสซื่อ ราวกับจะบอกว่า แค่นี้จิบจิบ